เข้าใจแล้วว่าทำไมเฮียถึงดู มีแต่ชีส วันนี้มากินดับเบิลชีสกันทุกคน อันนี้ไปต่อแถวซื้อมาจากงานฟูมีเฟสนะ เพิ่งมาได้ถ่ายคลิปลองทุกคน ตัวนี้เป็นตัวที่มีในงานฟูมีเฟสเท่านั้น แต่ตัวนี้ก็คือซื้อได้ในทางออนไลน์ ปอนไม่ได้ซื้อออนไลน์เลย คือรอมาซื้อที่งานฟูมีเฟสเลย มาเริ่มที่ตัวดับเบิลชีสกันเลยดีกว่าทุกคน เห็นไหม ก็จะมาใส่นี้ ต้องกินกับช้อนแดงเท่านั้น ขอลองตัวนี้ก่อน ตัวที่แบบยังไม่มีอะไรอะ พีแคนเหรอ คนที่ชอบชีสคงจะชอบมาก เข้าใจแล้วว่าทำไมเฮียถึง กินหมด เห็นตรงนี้ไหม ข้างในเขาแบบทุกชั้นจริงๆ ดับเบิลชีสสุดๆ เข้าใจที่แจ้บอกเลยว่า มันต้องกินกับถั่วนี้เท่านั้น ดู มีแต่ชีส ใครบอกไม่มีชีส ไปดูมาใหม่ ดับเบิลชีสจริงๆค่ะแจ้ ต่อมาเลย โอ้ย หอม หอมนูเทลล่ามาก อยากรู้เลยว่าข้างในจะเป็นยังไง ยังไม่เคยดูสปอยเลยว่าข้างในมันเป็นแบบไหน ปกติดูสปอยแต่ดับเบิลชีส อยากให้ทุกคนดูเนื้ออ่ะไม่รู้ถึงความเป็นเค้กเลย รับรู้ได้ถึงชีส นูเทลล่า ชีส นูเทลล่า นูเทลล่ามันเยอะมาก เค้กกล้วยหอมแทบไม่เห็นเลย เห็นชั้นล่างสุดไหม นูเทลล่า ข้าวพองเหรอ texture แล้วมันก็มีกลิ่นเฉพาะของมัน พอมากินคู่กันแล้วคือแบบมันสร้างมิติใหม่อ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ลองนะ ไปลองเลย แจ้ขายอันนี้เมื่อไหร่อ่ะ ทุกคน นูเทลล่า lover ต้องไปจัด